จอยลิเดย์นะครับเราก็เป็นเป็นเหมือนแพลตฟอร์มใหม่นะครับที่เราได้ได้ rebrand มาจาก Fun Planet และ Fun Festa นะครับตอนนี้เราได้ rebrand มา ในชื่อใหม่ว่า จอยลิเดย์ จอยลิเดย์ เนี่ยเราวางตัวเองว่ามองตัวเองว่าเราจะเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่จะ สามารถสร้างความบันเทิงแบบไม่สิ้นสุดนะครับโดยแพลตฟอร์มของเราจะเชื่อมต่อระหว่างโลกออนไลน์กับออฟไลน์เข้าด้วยกันนะครับอย่างให้อย่าง สมบูรณ์นะครับแล้วก็เรามีแผนที่จะ collab กับศิลปินในไทยนะครับในในในปีนี้ซึ่งซึ่งใน เอ่อ เดือนที่ผ่านมาเราได้ได้เริ่มแผนงานนี้โดย collab กับศิลปิน อรทัยแคทนะครับซึ่งเป็นศิลปินที่โด่งดังในโลกของ เอ็น เอฟ ที นะครับซึ่งจะมาร่วมกันพัฒนา จอยลิเดย์ ให้เติบโตยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับอ่านะครับ
ตลาดตอนนี้ตลาดของเรื่องของเกมณเวลาเนี้ยเกมบนห้างสรรพสินค้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับ ธุรกิจ ของเรานะครับอย่างถ้าถ้ามองทั่วๆไปคือธุรกิจแบบ เอฟ อี ซี นะครับก็หลังจากที่เราผ่านพ้นสถานการณ์อันเลวร้ายมาจากสถานการณ์โควิดเนี่ยณปัจจุบันนี้นะครับทำให้ตลาดของ เอฟ อี ซี หรือเป็นความบันเทิงของครอบครัวนะครับได้เติบโตขึ้น อย่างมากนะครับช่วงหลังจากเหตุการณ์โควิดมาและเราเองก็หลังจากที่เรา rebrand แล้วเป็น จอยลิเดย์ แล้วนะครับเราก็สามารถที่จะเติบโต ได้ ยิ่งใหญ่เหมือนกันครับผมครับครับ
ในอนาคตเนี่ยเราจะมีการนำเครื่องเล่นใหม่ๆเข้ามา ตอบโจทย์ให้กับเยาวชนมากน้อยเพียงใด
ครับแน่แน่นอนครับสำหรับ จอยลิเดย์ เราเป็นแพลตฟอร์มแบบนี้เราก็อยากจะพัฒนาอุตสาหกรรมนี้อุตสาหกรรมนี้ให้มันเติบโตและยิ่งใหญ่ไปกับ ในระดับประเทศนะครับยิ่งยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับเราก็จะมีเกมใหม่ๆนะครับเพื่อที่จะมาตอบสนองกับลูกค้าของเรานะครับก็ติดตามเราได้นะครับเพราะว่าเราก็จะปรับเปลี่ยนรูปแบบเพื่อเป็นการพัฒนาอุตสาหกรรมของ เอฟ อี ซี นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือเกมที่เข้ามาเนี่ยก็จะสามารถที่จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการแล้วก็ช่วยทำให้ ทั้งทั้งครอบครัวนะครับซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้เราจะก็จะมีปัญหาเรื่องของการแบบว่าครอบครัว เด็กอาจจะอยู่เล่นเกมอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้จะเป็น experience ใหม่ๆที่จะให้ให้เด็กและก็กลุ่มครอบครัวแล้วก็ได้มามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเป็นที่เราเรียกว่าเป็น real social นะครับผมจะได้มาพบปะกันที่ จอยลิเดย์ ครับผมครับ
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึงพ่อแม่ผู้ปกครองที่จะให้เด็กๆเข้ามาร่วมสนุกกับของเรา
ครับก็อยากจะฝากไปถึง พ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่า ผู้ค้าของเรานะครับที่เราจะพัฒนา จอยลิเดย์ ร่วมกันผมเองเนี่ยในฐานะที่เราอยู่ในอุตสาหกรรมนี้มานานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับเราก็อยากจะพัฒนาพัฒนาอุตสาหกรรมนี้ให้เจริญเติบโตไปเรามีความตั้งใจที่จะ นำเครื่องเล่นใหม่ๆนำประสบประสบการณ์ใหม่ๆเข้ามา เพื่อให้พัฒนา พัฒนา กลุ่ม กลุ่มกลุ่มครอบครัวนะครับของเอ่อของเราให้ให้ เรียกว่ายังไงอะให้ให้ดีขึ้นดีขึ้นไปนะครับผมครับให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปครับผมครับ โอเค ครับผม
ค่ะ
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ